สวัสดีครับ พี่โอนิเทพคุณคำโอเคนิเทพโอเคแฟนคลับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ
อ่าผมการจาก Sit To See นะฮะ
ครับ เรามาดูหนังเรื่อง
Huesera นะครับสิงร่างหักกระดูกครับ
สิงร่างหักกระดูก มันมีชื่อภาษาอังกฤษกำกับด้วยว่า The Bone Woman นะครับ แล้วในเรื่องเนี้ยตัวละครก็จะชอบชอบหักกระดูก
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆแล้วเป็นหนังที่อยู่ใน
ดูแล้วปวดข้อนะ
อยู่ในเขาจัดอยู่ในหมวดดราม่าสยองขวัญ
อืม
ดราม่าสยองขวัญจากประเทศเม็กซิโกครับ เมื่อตอนที่พี่โอทำคลิปสั้นแนะนำพี่โอพูดแค่เปรูอย่างเดียว แต่ว่าดูในข้อมูลมันเป็นเม็กซิโกผสมเปรู
ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ภาษาสเปนพูดนะครับ
ครับ
ความยาวประมาณชั่วโมงครึ่ง เป็นยังไงน้องการโหดสนุก
ผมสำหรับผมนะผมว่า
ชอบไหม
มันชอบแต่ว่ามันไม่ได้แบบขนาดนั้นหรือว่ามันอยู่ในระดับที่เออแบบดูได้ ไม่ใช่หนังที่แย่แต่ว่ามันค่อนข้างจะมีความเฉพาะกลุ่มอยู่เรื่องของจังหวะผีออกอะไรเงี้ยผมชอบมากๆแต่ว่ามันมีความเป็นหนังแบบ slow burn นะครับดังนั้นมันอาจจะไม่ใช่หนังที่เหมาะกับทุกคน
ใช่
ประมาณนี้สำหรับผมนะ
เอ่อเนื้อเรื่องโดยย่อนะครับเขาว่ากันว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีลูก หรือ คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมีลูกมาตลอดแล้วอยู่ดีๆก็ความฝันนั้นก็เป็นความจริงคือเธอก็มีลูกขึ้นมาแล้วเธอก็เป็นกังวลเรื่องที่ว่าลูก จะเลี้ยงลูกได้ไหมจะ มันมีมันมีข้อความจากคนอื่นๆตัวละครอื่นว่าเธอเป็นคนไม่รักเด็กด้วยประมาณนี้นะครับก็อยากจะเอาตรงเนี้ยมาเป็นจุดนำเสนอ ว่ามันเป็นหนังค่อนข้างเป็นหนังเฉพาะผู้หญิงมากๆ
จริงๆผมว่าผู้ชายก็ดูได้แต่ว่าอาจจะต้อง มีความเข้าใจผู้หญิงนิดนึงนะครับ
ฮะคือผู้ชายอย่างพี่โอเนี่ยไม่เข้าใจผู้หญิงฮะ <laughs> ก็เลยว่าพี่โอจะดูพลาดข้อมูลบางอย่างหลายฉากหลายตอนแต่น้องการเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจผู้หญิงดีคลิปนี้ก็เลยจะต้องเชิญน้องการมาคุยด้วยเพราะว่า
จริงๆต้องหมายเหมือนกันหมด จริงๆต้องบอกว่าผมอะ คือค่อนข้างจะมันแบบมีในหลักสูตรการศึกษาเขาเกี่ยวกับผู้หญิงท้องอะไรเงี้ยเราก็ค่อนข้างเข้าใจว่าเวลาผู้หญิงกับกำลังมีลูกอะเขาจะเจอสภาวะยังไงบ้าง
ครับ เขาจะเครียดขนาดไหน
ใช่ใช่และหนังเรื่องเนี้ยมันเหมือนกับเราได้เป็นผู้หญิงคนนั้นที่กำลังจะมีลูกอารมณ์ของหนังแม่งคือกดดันคนดูมากๆครับอืมเป็นหนังที่แบบเครียดเรื่องนึงอะ
แล้วตัวพี่โอเองพี่โอจะไม่มีความรู้เลยว่าผู้หญิงที่กำลังจะมีลูกก็คือในใจเราเราเวลาเห็นเพื่อนหรือเห็นคนรอบข้างเนี่ยเขาก็จะมีความสุขเวลาที่เขากำลังจะมีลูกเราไม่รู้หรอกว่าบางคนเขากดดันมากขนาดนี้เครียดขนาดนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีลูกไปจนถึงหลังจากที่มีลูกแล้วด้วยว่าจะเลี้ยงดูลูกได้ดีหรือไม่จะเกิดอันตรายขึ้นกับลูกไหมตัวเอง จะมีความสุขในชีวิตไหมอะไรขนาดนี้ ฟังดูที่เราพูดพูดกันมานี้มันไม่เหมือนหนังผีเลยนะ
ใช่จริงๆมันคือหนังดราม่าที่มีผีครับ
ครับนั่นแหละก็เลย เรื่องนี้สำหรับคนที่ชอบหนังผีโดยตรงน่าจะไม่ชอบนะ
คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าชอบหนังผีแบบสไตล์ยุโรป slow burn เน้นคือหนังผียุโรปมันจะเป็นอย่างนี้แล้วคือมันจะเน้นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของดรามงดราม่า
ฮะ
แต่ว่าถ้าใครชอบหนังผีแบบ jump scare ตุ้งตุ้งเน้นเอามันอ่ะอาจจะไม่ชอบครับ
อันนี้เป็นของค่าย Night
ไนท์เอทนะฮะมา จำหน่าย
Night Eight นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยดูหนังของเขามาแล้วเนี่ยหนังของเขาจะมีหลากหลายประเภทซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหนังค่อนข้างสยองขวัญ แล้วก็หนังเดินเรื่องเรื่อยๆแบบนี้
ใช่
บางเรื่องเราก็ชอบบางเรื่องเราก็ไม่ชอบอย่างที่พี่โอขอโชว์ได้ไหมเนี่ย
โอ้โหไม่แก่ได้นะพี่
เอาแก่แล้วไม่เป็นไรเรื่อง Speak No Evil พี่โอน้องการเป็นหนังที่ต้องการชอบมาก
ผมชอบมากไม่ชอบพี่ผมไม่ชอบเลย
พี่โอไม่ชอบเลย เพราะว่าเรื่องมันทำร้ายตัวละครที่เราเอาใจช่วยแต่ถ้าหนังที่ทำร้ายตัวละครที่เราไม่ได้เอาใจช่วยตัวละครที่เราหมั่นไส้อย่างเรื่อง
อืม
The Mist หมอกมฤตยูเนี่ยพี่โอกลับชอบนะครับ เรื่องนั้นหลายๆคนเขาก็ไม่ชอบกัน อย่างเรื่องนี้ก็มีการทำร้ายตัวละคร แต่ตัวพี่โอเองเนี่ย พี่โอไม่ได้เอาใจช่วยตัวละครตัวนี้ พี่โอก็เลยรู้สึกว่ามันมีความสนุกที่โดนซะบ้าง
อืม
โดนอย่างนี้ดีแล้วสมน้ำหน้า
เราเราร้ายอ่ะเราร้ายอ่ะ
เออ โดนโดนไปเถอะสมน้ำหน้า แล้วฉากที่อันนี้พูดถึงพูดถึงในส่วนของดราม่านะคนที่ชอบดราม่าเขาอาจจะชอบเรื่องนี้นะครับ ต้องดราม่าสยองขวัญนะ
แต่ว่าต้องเป็นดราม่าแบบเรียวๆนะ
อ่า
อารมณ์แบบเรื่องของอะไร mental health อ่ะ
เออ
สุขภาพจิตอะครับอืมเป็นหนังแบบนั้น
ครับ ไม่ใช่ดราม่าแบบนวนิยายวรรณกรรมอะไรพวกนั้น
ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ที่รักอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะ
พวก พวกสี่ดรุณีอะไรอย่างงี้ไม่ต้องดู <laughs> ไม่ไม่ไม่หรือบ้านทรายทองไม่ใช่เลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วในส่วนของความสยองขวัญเราพูดถึงดราม่าแล้วหนังเน้นดราม่ามาก ส่วนคนที่คิดว่า อาจจะไม่ชอบดราม่าแต่กำลังพิจารณาเรื่องความสยองขวัญสวัสดีครับ นี่กำลังรีวิวให้อยู่เลยครับ
สวัสดีครับนี่
นะ
ซี อี โอ ออก
ฮะก็นั่นคือใครนะ
นั่นคือเอ่อเป็นคนใหญ่คนโต
ประธานบริษัท
ในบริษัทนะครับ
ประธานบริษัทนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะลงทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะครับ แล้วก็เราจะไม่ได้คุยกันแค่นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปต่อที่น้องการ
เดี๋ยวมีคลิปผมด้วยนะครับ
อันนี้พี่โอก็เอามาเล่าคร่าวๆนะครับว่า คนที่ควรจะดูนอกจากคนที่จะชอบหนังประเภทอย่างที่เราว่านี้แล้วเนี่ย คนที่ชอบหนังสยองขวัญบางคนอาจจะไม่ชอบดูไม่ได้นะครับ
ใช่
เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้ตกใจแบบ ที่เขาเรียก jump scare หรือตุ้งแช่อะไรประมาณนั้นหมายความว่า
อ่ามันไม่ใช่หนังแบบตุ้งแช่แต่ก็เมื่อกี้พี่พี่โอพูดถึงเรื่องความสยองอยู่
ใช่ครับ เนี่ยเราพูดถึงว่าคนที่ชอบความสยองขวัญแบบไหนถึงจะชอบ
อืม อ่า
เอาเป็นว่า
ครับ
jump scare ไม่ชอบ
ใช่แต่ว่ามันเป็นหนังที่แบบเหมือน feel เหมือน สยองขวัญที่แบบเน้นบรรยากาศค่อยๆคืบคลานมาไม่ได้เห็นเยอะแต่จังหวะเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าจังหวะดีมาก
นั่นแหละ
แม่งผมสะดุ้งเลยอะไอ้ฉากแรกที่มันออกมาคือไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ไงแต่มันปึกกึกแล้ว
นั่นแหละส่วน ส่วนตัวพี่โอพี่โอก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่คือคือผีโผล่นะ
อืม
มันแบบ มัน มันถูกใจอ่ะมันถูกใจมันเป็นแบบที่เราไม่ไม่เห็นไม่คุ้นเคยมาก่อนงั้นบางทีบอกก็เหมือนอย่างในชีวิตคนทั่วๆไปหรือเรื่องเล่าผีๆทั้งหลายของคนทั่วไปก็แล้วแต่ผีที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำตั้งแต่แรกว่านั่นผีใช่
คาดคาดไม่ถึงเออ มันคือเออ
จนมันค่อยๆเปิดเผยตัวทีละนิดทีละนิดนั่นแหละนะเห็นว่าพูดปุ๊บขนลุกปั๊บเลย
ใช่แม่งน่ากลัวมากเลยเรื่อง
เออนะครับมันแบบนี้แบบนี้แหละคือผีโผล่แบบนี้พี่โอชอบนะครับไม่ใช่ว่าใช้เสียงดนตรีนำแล้วก็มาตุ้งเร็วตุ้งแผ่อะไรเงี้ย
เออ
แบบนั้นแบบนั้นจะเป็นผีที่คนทั่วไปเขา หนังราคาถูกอ่ะ
อืม jump scare บ้านๆเรื่องเนี้ย
เรื่อง
jump scare แบบมีชั้นเชิงแล้วกัน
เรื่องนี้จะว่าไปว่าไปก็เป็นหนังราคาถูกนะแต่ว่ามีชั้นเชิง
ใช่ใช่ใช่
มากพอสมควรนะครับก็ ในคะแนนของ ไอ เอ็ม ดี บี กับของเว็บมะเขือเนี่ยได้ค่อนข้างสูงที่ตรวจดูนักวิจารณ์ในเว็บมะเขือได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยนักวิจารณ์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนดูให้น้อยครับคนดูทั้งสองเว็บเลยได้ประมาณ หกสิบ
อืม
แสดงว่าคนดูเขาก็ คนดูที่มาดูแล้วกดลงคะแนนเนี่ยคือคนที่อาจจะตั้งใจอยากมาดูหนังสยองขวัญ
ผมว่าคนคนดูน่าจะแบ่งเป็นสองฝั่งคือชอบกับไม่ชอบเลยเพราะว่าหนังมันมีความเฉพาะตัวของมันอยู่
ใช่ครับ อืม ก็ก็เป็นที่เราจะแนะนำได้ว่าเรื่องนี้จะเข้าฉายประมาณวันที่สามสิงหานะครับ
ใช่ครับ
และที่พี่โอต้องทำคลิปมาก่อนแล้วก็ชวนน้องการชวนน้องการมาคุยด้วยเนี่ยเพราะว่าพี่โอมีความไม่เข้าใจผู้หญิงในบางเรื่องนี่แหละ <laughs> ถึงได้บอกว่าแล้วก็บางช่วงบางตอนตามเรื่องไม่ทันอย่างเช่นเรื่องพิธีกรรมเพราะว่าพี่โอไม่ใช่คนสายมู
อืมผมก็ไม่ใช่สายมูนะว่าคือแบบดูชอบดูหนังลัทธิก็เลยมีความแบบ
น้องการสายมูไหม
shut up กับเรื่องพิธีกรรมนิดนึง
เออแต่แต่อย่างนี้ นี้คนที่เป็นดูชอบดูสายมูก็อาจจะชอบก็ได้นะ
เอออาจจะชอบก็ได้เพราะมันแบบเกี่ยวกับการขอพรอะไรอย่างนี้ด้วย
อย่างคนที่ อย่างคนที่ดูหนังเรื่องที่แล้วที่เป็นหนังฟิลิปปินส์ที่ คนฝรั่งที่ทำพิธีกรรมของฟิลิปปินส์คนใช้ฟิลิปปินส์น่ะ
โนซีโบ
ชื่อเรื่องอะไร ของของเจ้านี้เหมือนกัน
ใช่ของเจ้านี้เหมือนกัน
ของเจ้านี้เหมือนกันเนี่ยถ้าคนชอบแบบนั้นน่าจะชอบ
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้ว มันมีสายมูอีก ที่เป็นในส่วนของพวกอเมริกาใต้แอฟริกาเอเชียเนี่ยน่าจะชอบหนังเรื่องนี้
ใช่
โดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อนะครับไม่ใช่ชอบอย่างเดียวเชื่อด้วย แล้วคนที่ ตั้งใจคิดจะมีลูก คนที่กังวลว่าจะมีลูกก็ควรดูนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าดูแล้วจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะมีหรือจะไม่มีเพราะบางคนดูเรื่องนี้พี่โอเชื่อว่าถ้าพี่โอเป็นผู้หญิงนะ พี่โอคงจะไม่มีลูกไปเลยอะ
<laughs>
<laughs> แล้วต้องการเป็นคนรักเด็กหรือเปล่าครับ
ผมรักเด็กที่มัน ไม่เวรอะ
รักเด็กที่ไม่ ที่ไม่มีปัญหาอย่าง อย่างอย่างเด็กที่มีปัญหาทั่วไป
อย่างอย่างเด็กในหนังเรื่องเนี้ยน่าตบมากเลย
เออ <laughs> นี่ spoil แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไร
ไป ไปดูเองไปดูเองพูดสั้น
spoil แค่นี้ spoil แค่นี้อันตรงนี้ไม่ใช่จุดสำคัญจุดสำคัญเราไม่ spoil นะครับจุดสำคัญในเรื่องยังมีอีกเยอะเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ย สำหรับพี่โอค่อนข้างนานเหมือนกันนะ
ๆอืมหนังมันเล่าช้า
นานเหมือนกันนะไม่เหมือนดู Oppenheimer นะ นั่นสามชั่วโมงยังไม่ทันปวดฉี่เลยเรื่องนี้
สามชั่วโมงแป๊บเดียวเองออปเพนไฮเมอร์
เรื่องนี้บอก เรื่องนี้หยิบข้าวโพดมากินแล้วแล้วก็ปิดแล้วก็หยิบมากินใหม่ <laughs> ตกลงสรุปว่าไม่รู้ว่าพี่โอชอบหรือไม่ชอบ
<chuckles>
เอาว่าให้คะแนนเท่าไหร่ดีครับ
พี่บอกให้เท่าไหร่
พี่โอให้เจ็ด
ผมก็ให้เจ็ดเหมือนกันครับเรื่องนี้
อ๋อ
คะแนนตรงกันได้รอบล้านปี
ครับก็คือก็คือประมาณเท่าๆกันเรามันมีส่วนก้ำกึ่งแต่ไม่แน่พี่โออาจจะไปดูอีกรอบอาจจะทำความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นก็ได้นะครับแต่ถึงตอนนั้นก็คงไม่ทำคลิปเพิ่มแล้วล่ะ
อืม <chuckles> ครับ
นะเพราะว่าสัปดาห์ต่อๆไปมีหนังเยอะมาก
ครับ
นะครับยังไงก็ขอบคุณน้องการพูดได้ประมาณสิบนาทีตามที่พี่โอกำหนดพอดี
ครับแบตไม้หมดหรือยัง
ครับครับ แบตยังเขียวอยู่เลยครับขอบคุณน้องการด้วยนี่คือผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับมอบมอบชุด
เอาไว้
ไมโครโฟนให้
ไม่ไว้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ
ครับ อ่าขอบคุณน้องการไว้ณที่นี้นะครับที่มอบอุปกรณ์ให้พี่โอแล้วก็มาร่วมคุยกันในคลิปนี้ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย